ฉันคือผู้ควบคุมเลือด
แล่มันให้หมด แค่เธอและฉันที่ฟันฝ่าไปบนโลกใบนี้
ปีศาจหรือมนุษย์กัน
ฉันตัดได้แม้กระทั่งโซ่แห่งโชคชะตา
ฉันเคยมีครอบครัวนะ เมื่อนานมาแล้วไปกันเถอะ
เราเดินทางกันมานานเหลือเกิน มันจะจบเมื่อไหร่กันล่ะ แค่พูดออกมาแล้วฉันจะไปหาทันที
อยากมากับฉันไหม ตอนนี้เราทำพันธะเลือดกันแล้ว
ที่ใดมีค่าที่นั่นคือการสังหาร เลือดปีศาจมันเดือดพล่าน
เลือดแกเป็นของฉัน
ใครเขาอยากมีเพื่อนเพื่อเล่นสนุกกันล่ะ ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตเธอก็คือชีวิตฉัน ใช่
แกไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ
เลือดปีศาจจงปกป้องทุกสิ่งที่เป็นที่รักของฉัน ปีศาจเท่านั้นที่สืบทอดพลังปีศาจได้ เข้ามาเลย
เจ้าพวกโง่
<laughs> เหมือนหมาป่าในฝูงแกะจริงๆ ไม่ เป็นไปไม่ได้
นี่เป็นโชคชะตาเหรอ
ฉันกำลังมอบสิ่งที่เป็นของเธอไงล่ะ
อย่างน้อยก็เป็นเธอ <laughs> ความฝันของฉัน มันจบแล้วใช่ไหม
ฉันรอมันนานมากเหลือเกินที่จะได้บทขยี้แก